Gen X ตั้งแต่ สี่สิบเจ็ด ลงมาจนถึง สามสิบสาม Gen X เป็นยังไง มันจะหย่อนกว่า Gen B อ่ะ มันจะหย่อนหย่อนยังไงก็คือหนึ่ง เริ่มเริ่มง่ายขึ้นแล้ว ไม่ต้องจริงจังอะไรมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับอาจจะตอนประชุมอาจจะมีแย่ขำๆไล่อย่างเงี้ย เริ่มเริ่มผ่อนคลายแล้วไม่ต้องจริงจังเหมือนกลุ่มแรก แล้วก็กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ให้ความสำคัญระหว่างงานกับครอบครัวจำไว้ งานกับครอบครัว เพราะตอนนี้ชีวิตเขามีแต่งานกับครอบครัว งานกับครอบครัว งานกับครอบครัว อย่าให้งานกระทบครอบครัว ถ้ากระทบครอบครัวเมื่อไหร่งานกระทบด้วย ต้อง balance ดีๆนะ เพราะเขาจะ balance ของเขา เลิกงานปั๊บครอบครัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครอบครัวปั๊บต้องงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย พยายาม ถ้าเราเป็นหัวหน้าก็ต้อง manage ดีๆ หงุดหงิดมาก ถ้าเขามีลูกเล็ก แล้วถ้าเขามีลูกเล็กอยู่อนุบาลนะ คุณต้อง คุณต้องบริหารดีๆเลยนะ ถ้าคุณบริหารดีๆ เขารักคุณตาย บริหารไม่ดีเกลียดเข้าไส้เหมือนกัน ลูกเขาเรียนอนุบาลนะ เขาต้องไปรับลูก อยู่ทั้งวันไม่ประชุม พอสี่โมงห้าสิบเก้าประชุมเพื่อ กูจะไปรับลูกกูแล้วเนี่ย นั่งทั้งวันไม่ประชุม สี่โมงห้าสิบเก้าประชุมทำไมวะ แล้วมันก็ไม่ไม่ไม่มีสติประชุมมันแต่ละห่วงลูก ลูกกูอยู่กับใครวะ ครูอยู่หรือเปล่าวะ คนกลับหมดแล้วเงี้ยมันหงุดหงิด อย่างเงี้ย แต่ถ้าบอกว่า เอ้า พอทำงานเสร็จนะ มีลูกไปรับลูกก่อนเลยไป ไปเลยเดี๋ยวลูกรอไป ทนกับมันไม่กี่ปีหรอก เพราะว่าต้องมันมีลูกเล็ก เดี๋ยวพอมันเข้าอนุบาลอนุบาลไป แล้วเข้าปหนึ่งมันคลายแล้ว อีตอนอนุบาลก็กิจกรรมเยอะๆ ไปไปไปรับลูกไป แล้วหรือบางทีก็สามโมงไปรับลูกก่อนไปแล้วรีบกลับมาเร็วๆ เดี๋ยวมีประชุมห้าโมงไปรับลูกก่อน มันจะได้สบายใจเอาลูกมาที่นี่แล้ว ยังไงมันเห็นลูกแล้วว่า นั่งลูกกูไม่อยู่สักที โทรหาผัวก็ไม่ได้ สุดท้ายทะเลาะกับผัวอีก ผัวไม่ยอมรับลูกแทน ไปกันใหญ่เลยคราวนี้วุ่นวายหมดทั้งชีวิต แล้วผมก็นั่งทั้งวัน ตั้งไปทั้งวัน เพราะฉะนั้นคนแบบนี้นะ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นคุณสั่งให้หัวมุดดินเขาไม่ไม่ว่าเลยนะ ของผมชื่อเลย แต่หมดเป้งปล่อยเขา ปล่อยเขาไป อย่าไปล้างมันเอาไว้ แล้วเขาจะ happy เขาจะเป็นแบบนี้จริง และคุณสังเกตดีๆนะว่าเวลาเวลาเราจบมาใหม่ๆ แล้วเรานัดเรียนรุ่นกินข้าวกันนะ คุณสังเกตดีๆว่าช่วง สามสิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด นัดกันยากมาก กลุ่มเคยปาร์ตี้ ยี่สิบถึงสิบ คนนะมันจะเหลือหกคน และไอ้หกคนเนี่ยนัดกี่ทีก็ไอ้หกคนนี้แหละ ไอ้พวกอื่นหายหมด เฮ้ยโอ้ไม่มาหรอกไม่มาจะไปรับลูก วันที่นี้ว่างไหมไม่ว่างกิจกรรมลูกวันแม่ มันมีอย่างเงี้ยวันอ่ะครอบครัวเดี๋ยวไปกับผัวเดี๋ยวไปมันมีแต่ผัวกับลูกผัวกับลูกเมียกับลูกเท่านั้นน่ะ มันจะหายแล้วคุณสังเกตดีๆดีว่าพอหลังจากสี่เจ็ดเข้า baby boomer นั่นแหละเริ่มว่างงาน นัดกันได้แล้วไปกินข้าวกันได้แล้วไงปาร์ตี้เพราะฉะนั้นสังเกตดีปาร์ตี้มันจะงานงานไอ้อะไรที่เที่ยวสังเกตดีมันมีสองกลุ่มชัดๆอ่ะกลุ่มนึงคือจบใหม่กับกลุ่มนึงคือเลยเลยสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดไปแล้วการงานมั่นคงเริ่มมีเงินเที่ยวได้แล้วแล้วก็ลูกโตหมดแล้วไม่ต้องห่วงลูกไม่ต้องห่วงรับส่งอะไรแล้วมันสบายเพราะฉะนั้น balance ดีๆนะ balance ดีๆแนวคิดกับการทำงานลักษณะคือรู้ทุกอย่างเพราะคนกลุ่มนี้มันจะมันจะหย่อนมาจาก baby boomer คือมันจะเรียนรู้ทุกอย่างพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีเพราะว่ามันต้องช่วยเหลือตัวเองเยอะไม่มีใครมาดูแลเพราะมันหลัง baby boom ไง แต่ว่า gen นี้มันก็จะอ่อนลงมาหน่อยนึงแต่ค้นคว้าหาตัวเอง แล้วคน gen นี้นะสั่งอะไรทำเลยกล้าทำด้วยกล้าลุยมันห้าวมันห้าวหาญหน่อยได้ไม่ได้ไม่รู้รับเอาไว้ก่อนไปประชุมเชียงใหม่นะครับไปเลยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้องไปประชุมร่วมกับสำนักงานใหญ่นะครับไปเลยอย่างเงี้ย ไม่สนใจเพราะว่ามันมั่นใจไปคนเดียวก็ได้ เพราะมันเรียนรู้ทุกอย่างมาเยอะสามก็คือเป็นตัวเองสูง คือมั่นใจ กล้าได้กล้าเสีย แล้วก็ มีความคิดสร้างสรรค์เปิดความคิดรับความคิดเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาเสนออะไรเนี่ย ผ่านคนกลุ่มนี้และให้กลุ่มคนกลุ่มนี้ support และช่วยไปดันไปที่ baby boom จะง่ายเพราะคนคน Gen X กับ Baby Boom จะคุยกันง่ายถ้าเราเป็น Gen Y แต่เอา Gen Y เนี่ยยันเข้าไปให้ให้ Gen X เขาเห็นด้วยพอเห็นด้วยปั๊บเดี๋ยวเขาจะดันขึ้นไป Gen B เพราะว่าบางอย่างที่ข้างบนไม่เปิดเนี่ยแต่รับแต่ข้างล่างเปิดคน Gen X อ่ะพอข้างล่างเปิดทำให้เขาเข้าใจพอเข้าใจปั๊บเดี๋ยวเขามีวิธีการอธิบายกับ Gen B ซึ่งเราอาจจะไม่มีวิธี แล้วเดี๋ยวก็ทำให้ Gen B เปิดใจได้เหมือนที่เราอยากจะได้อย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็คือ อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องศาสนา แล้วก็ไม่ค่อยยึดขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรเท่าไหร่ ก็ด้วยความที่มั่นใจสูงไง อยากจะแต่งตัวไงก็แต่งอยากจะทำอะไรก็ทำ วันดีคืนดีก็ผมสีชมพูเลยอย่างเงี้ย สีเขียวมาอย่างเงี้ยไม่รู้ทั่วไปก็เฉยๆไม่ค่อยเคร่งครัดมากลอยกระทงไหมไม่ไปเดี๋ยวกูรอออนไลน์ ไปเบียดคนร้อนไปทำไมวะกระทงกระเทิงกระโปรงไหม้เนี่ยร้อน อย่างเงี้ยถวายสังฆทานอีกหน่อยก็สวดศพออนไลน์ เผาศพออนไลน์ยืนดอกไม้จันทน์ เพราะนั้นก็จะสบายๆหน่อยระเบียบไม่เยอะเหมือนคนแรกเหมือนกลุ่มแรกเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเนียบมากเอาว่าสบายๆพอแต่งตัวสบายๆแต่ว่าให้สุภาพพอก็พอ คุณจะสีสันแบบไหนจะเอาเสื้อใส่กางเกงไม่ใส่กางเกงจะใส่เรื่องของคุณเถอะแต่ขอให้ดูดี ดูดีแล้วก็เคารพสถานที่หน่อยเท่านั้นแหละ แล้วเวลาจะสื่อสารคนกลุ่มนี้ก็หนึ่งเวลาสื่อสารให้รู้สึกว่าเราเกรงใจเขาหน่อย แม้จะใกล้กันแม้จะพูดคุยได้มากแม้จะแตะได้มากกว่า Gen B แต่ก็เกรงใจเขานิดนึง อย่าปีนเกลียวอย่าล้ำเส้น อย่าก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวเด็ดขาดจำไว้ ขนาดโทรศัพท์มาเนี่ยพอโทรศัพท์มาปั๊บคุณมีหน้าที่หยิบไปส่งอย่างนี้นะที่โทรศัพท์จะใครจะโอโทรมาเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน แล้วเวลาสั่งอะไรก็ตามคุยอะไรก็ตามอย่าจู้จี้จุกจิกคนกลุ่มนี้ไม่ชอบเล้าหรือเพราะอะไรเพราะเขามั่นใจตัวเอง บอกคำเดียวจบแล้วเขารู้เขาจะต้องทำอะไรไม่ต้องไปจู้จี้ทำนานไปถึงไหนแล้วทำยังไปถึงไหนมาดูจู้จี้จุกจิกมันรำคาญ เพราะเขามั่นใจว่าเขาทำได้พอเขามั่นใจเขาทำได้โยนมาเข้าใจ และสั่งมาจบอยากได้อะไรจบเขาทำเอง ไม่ต้องจู้จี้ รอรับผลอย่างเดียว ส่วนผลดีไม่ดีก็ค่อยว่าอีกทีนึง ถ้าไม่ดีก็ดุด่าว่ากล่าวไป ถ้าดีก็ชมไปก็แค่นั้น คนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นคนกลุ่มที่ถ้าเรามีโอกาสมีอะไรความคิดใหม่ๆเสนอได้ สื่อสารกับเขาได้ที่มีความคิดใหม่ๆเสนอไปเลย บอกไปเลย มีเหตุผลบางๆพอไม่ต้องหนักเหมือนกลุ่มแรก เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะเป็นคนกล้าได้กล้าเสียมากกว่า กลุ่มแรกนี่บางทีดูนะ ถ้าพิจารณาพิจารณาล้านหนึ่งคุ้มไหมคุ้มไหมอย่างนี้นะ แต่ถ้าตรงนี้ที่กลุ่มนี้กลุ่ม Gen Gen X เนี่ยแค่ห้าสิบห้าสิบลุยเลย ไม่ต้องถึงแปดสิบเก้าสิบก็ได้ห้าสิบห้าสิบลุยเลยพร้อมลุย เพราะว่าเขาเขากล้าได้กล้าเสียนะฮะแล้วเปิดเปิดอะไรใหม่ๆ รับอะไรใหม่ๆ ส่วน Gen Y